สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาดูกันในข้อที่ ห้า นะครับ ในช่วงนี้ก็ยังเป็น Fundamental Problem อยู่นะครับ สัก สี่ซ่าห้า ข้อนะครับ ผมก็ตัดซ้ายบ้างตัดขวาบ้างนะครับ เอาชิ้นส่วนซ้ายบ้างขวาบ้าง เพื่อให้คุ้นชินครับกับการเซตสมการตัวที่เป็นนะครับ shear force นะครับ bending moment และก็ normal force ลักษณะอย่างนี้ครับในข้อนี้ก็แน่นอนครับ บางคนก็เริ่มจับไตได้แล้วว่าเราคงเลือกนะครับ ถ้าโจทย์ต้องการหาไอตัวที่เป็นนะครับ determine the normal force shear force และก็ moment ที่จุด C เราก็ควรพิจารณาครับอันดับแรกที่เราทำนั้น เราก็ดูครับว่าเราหา support นะครับหา support อ่า reaction ให้ได้ เมื่อเราต้องการหา support reaction มันก็ต้องมี support ที่ A และก็ support ที่ B แหละครับ ตัวหนึ่งเป็น pin support อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นลักษณะนะครับ เป็นลักษณะที่เป็น roller support เราก็เลยไปดูว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยผมขออนุญาตเอาแค่ฝั่งนี้ละกันนะครับ แค่ฝั่งนี้ละกัน ผมขออนุญาตใช้ฝั่งนี้ในการคิดละกันนะครับ ขออนุญาตใช้ฝั่งนี้ในการคิดละกันอ่าขออนุญาตใช้ฝั่งนี้ในการคิด เพราะถ้าเกิดผมขออนุญาตใช้ฝั่งซ้ายมือในการคิดนะครับ ตัดออกมา เราตัดออกมาฝั่งซ้ายมือในการคิดนะครับ ฝั่งซ้ายมือในการคิด เราจะหา support reaction แค่จุด A เท่านั้น ดังนั้นครับ ตัวที่เราต้องการหา support reaction ที่จุด A เรา take moment ที่จุด B นั้นคำตอบออกมาเลยครับ sigma moment ที่รอบจุด B มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก มีตัวไหนบ้างที่มีทิศทวนเข็มนาฬิกา มีตัว สามสิบ ครับ มีตัว เอ็น เอ ครับ มีตัว เอ็น เอ เอ็น เอ วาย ก็ออกมาเป็นบวก สามสิบ ครับ บวก สามสิบ นะครับ บวก สามสิบ ลบ เอ วาย ครับ ระยะห่างจาก A ไปถึงจุด B นั้น หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า ออกมาเป็น สาม นะครับ หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า มาเป็น สาม แล้วอย่าลืมนะครับว่ายังมีตัว สิบ กิโลนิวตันนี้อยู่ในลักษณะนี้ สิบ กิโลนิวตันทำให้เกิดโมเมนต์หมุนในลักษณะตามเข็มตามเข็มนาฬิการอบจุด B เลยกลายเป็นลบ สิบ ครับ คูณ หนึ่งจุดห้า มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ เราจะได้ออกมาครับว่าท้ายที่สุดแล้ว เอ วาย ออกมามีค่าเท่ากับ ห้า กิโลนิวตัน เมื่อทุกท่านได้ทั้ง เอ วาย เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ทั้ง เอ วาย เรียบร้อยแล้ว ได้ทั้งสิ่งอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันต่อครับว่าเราจะเซตสมการนี้ได้อย่างไร เราไปเซตสมการดูฝั่งนะครับ ดูฝั่งในลักษณะที่เป็นซ้ายมือนะครับ ลักษณะที่เป็นซ้ายมือ มีอะไรกระทำกับเขาบ้าง ก็มีโมเมนต์นะครับ สามสิบ กิโลนิวตันต่อเมตรนะครับ สามสิบ กิโลนิวตันต่อเมตรในลักษณะนี้ มีตัว เอ วาย นะครับ มีตัว เอ วาย เพิ่งหามาได้คือ ห้า กิโลนิวตัน มีตัว เอ วาย ห้ากิโลนิวตัน ไปเช็คดูนะครับว่าระยะห่างจากไอตัว A ถึงจากนี่ มันมีระยะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร เท่านั้นยังไม่พอครับ ไปเช็คดู normal force ครับที่จุด C มี normal force เซตพิจารณาออกมา normal force เป็นบวก คือต้องออกมาเป็นลักษณะ tension ให้มาเป็น เอ็น ซี เท่านั้นยังไม่พอครับตัว shear นะครับที่จะเป็นบวกได้ ต้องทำให้วัตถุนั้นหมุนในลักษณะที่เป็นตามเข็มนาฬิกา การที่จะทำให้ชิ้นส่วนนะครับ ซ้ายมือของเราที่เพิ่งตัดออกมานั้นหมุนในลักษณะที่เป็นตามเข็มนาฬิกาได้ shear moment ออกมาออกมาเลยกลายเป็น วี ซี นะครับ ตัว bending moment ออกมาในลักษณะไหนล่ะครับที่จะออกมาเป็นบวก bending moment ที่ทำให้ลักษณะที่ออกมาเป็นบวกก็คือทำให้วัตถุนั้นโค้งขึ้นนะครับทำให้วัตถุนั้นโค้งขึ้น ไอตัวที่ทำให้วัตถุฝั่งซ้ายมือโค้งขึ้น ไอตัว bending moment จะต้องมีลักษณะนี้ครับ มีลักษณะนี้ มีลักษณะในลักษณะที่เป็นครับ ในลักษณะที่เป็น เอ็ม ซี นะครับผม เอ็ม ซี ก็คือครับเป็นลักษณะทวนเข็มนาฬิการอบจุด C ถึงจะทำให้เกิดนะครับ ถึงจะทำให้เกิดอ่าถึงจะทำให้เกิดการโก่งตัวขึ้นนะครับ เมื่อกี้หยิบสีเขียวขึ้นมาถึงว่าทำไมมันเป็นสีขาวนะครับ งงนะครับ อ่ะจุด C เซตสมการได้เสร็จก็เป็น equilibrium of equilibrium นะครับผมธรรมดาครับ ใช้สมการนะครับ sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ดังนั้นก็ได้ว่าท้ายที่สุดแล้ว เอ็น ซี มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ผมทำแค่ฝั่งเดียวนะครับเผื่อคนไหนอยากลองว่าอีกฝั่งหนึ่งมีค่าต่อกันหรือเปล่า ข้อนี้มันค่อนข้างไม่ไม่ไม่ซับซ้อนมาก ก็ลองทำดูนะครับ ลองทำดู จะได้เช็ค concept นะครับว่าเราคิดฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา อ่ะก็ได้ ไปดูครับผม sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์มีตัวไหนบ้างครับที่มีตัวชี้ขึ้น ชี้ขึ้นมีตัว เอ วาย ครับ ห้า กิโลนิวตันนะครับ ห้า กิโลนิวตัน เลยกลายเป็น ห้า ครับ ลบ วี ซี ชี้ลงมีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ดังนั้นคุณหนู วี ซี ออกมาเลยมีค่าเท่ากับ ห้า กิโลนิวตัน ห้า กิโลนิวตัน เท่านั้นยังไม่พอครับว่าไปเช็คดูโมเมนต์ครับ โมเมนต์รอบจุด C มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก โมเมนต์รอบจุด C มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ มีตัวไหนบ้าง มีตัวโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้ครับ สามสิบ อยู่ในลักษณะทวนเข็มนาฬิกา มีตัวโมเมนต์ที่จุด C ครับ ลักษณะทวนเข็มนาฬิกา และก็มีโมเมนต์ที่เกิดจากแรง ห้า กิโลนิวตันนะครับทำให้เกิดทิศทางตามเข็มนาฬิการอบจุดนะครับ รอบจุด C ไปเช็คดูรอบจุด C เลยกลายเป็นครับว่า เอ็ม ซี มีทิศเป็นบวกบวก สามสิบ และก็ลบกันครับ ลบกับ ห้า คูณ หนึ่งจุดห้า มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ดังนั้นไอตัว เอ็ม ซี ออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับลบกับ สอง ยี่สิบสองจุดห้า กิโลนิวตันเมตร ทิศออกมาเป็นลบไม่เป็นไรครับ ทิศออกมาเป็นลบไม่เป็นไร ก็แสดงว่าทิศทางของมันนั้นแท้จริงแล้วนะครับ แท้จริงแล้วมันมีทิศทางสวนทางกันกับ free body diagram ของเรา ถ้าเป็นกราฟก็เป็นโมเมนต์ของเราก็จะอยู่ด้านล่างในส่วนที่เป็นลบนะครับ ในส่วนที่เป็นลบเนี่ยเห็นไหมฮะว่าถ้าเช็คแกนถูกนะครับ การที่คำตอบในแต่ละช่วงของเราออกมาเป็นบวกเป็นลบ มันทำให้เรากลับไป recheck ได้ว่าไอ้ตัวไดอะแกรมของเราจุดที่เรากำลังพิจารณานี้นะครับอ่ามันควรจะอยู่ด้านบนของกราฟหรืออยู่ด้านล่างของกราฟนะครับ เอาให้ชินก่อนเอาให้ชินก่อนนะครับ เรามีโจทย์เยอะแน่นอนสำหรับการเขียนนะครับไอ้ตัวที่เป็นไดอะแกรมเพราะต้องใช้ต่อในรายวิชาถัดไปสำหรับข้อห้านะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้เผื่อคนไหนนะครับเผื่อคนไหนต้องการเช็ค concept อีกว่าแล้วที่สุดแล้วนะครับที่สุดแล้วก็เราสามารถนะครับเราสามารถ เราสามารถทำมาจากอีกฝั่งหนึ่งได้หรือไม่ก็ลองตัดดูนะครับลองตัดดูอ่าลองคิดอีกส่วนหนึ่งดูถ้ายังมีเวลานะครับเดี๋ยวไปเจอข้อถัดไปดีกว่าครับไปพบกันในข้อที่หกสวัสดีครับ